อาบน้ำปะแป้ง อาบน้ำปะแป้ง แล้วก็จะมาคั้นแป้งทีนี้ <laughs> จะทำข้าวเปียกอะถ้าเป็นบ้านเราไปซื้อเป็นถุงก็จบใช่ไหม แป้งมันสีน้ำเงิน แป้งนี่สีนั่นสีแดงอะค่ะ ก็จะมันแป้งอะไรกันแน่ มีหนังสือด้วยมันนะ เอาไว้เวลาที่เลียๆตรงพื้นเวลาที่เราจะคั้นแป้ง โอเค เอาผสมลงไปด้วยกันเลยดีกว่า อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะ ก็ลงไป ไม่ได้ว่าจะมาบอกทำนะแต่ว่า โอ๊ยทำไมไม่เหลือไว้สักหน่อย เหลือไว้สักหน่อยเหลือไว้สักหน่อยให้นั่น อันนี้ก็แป้งมันก็ใส่ให้หมดนะ แป้งมันใส่หมดแป้งมันก็ผสมเข้ากันให้หมดเนาะ อันนี้คือแป้งมันนะ ผสมเข้าให้หมดเลยค่ะ เคยทำให้ดูแล้วนะอุ้ยว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ my god เยอะอยู่เนี่ย เอาคนแป้งเข้าหากัน ข้าวเปียกให้เขาเปียกค่ะให้เขาเปียก แป้งอยู่ค่ะ แต่คั้นให้มันได้นะ มันร้อนเนี่ย <laughs> มันร้อน มันร้อน
Filmer?
ไหน ได้แล้วแหละนะ ขั้นจนแบบ พูดอะไร พูดอะไร เหนียวแล้วเหนียวแล้ว <laughs> เหนียวแล้วโอ้ย <laughs> ขั้นแป้งจนเหนียวขั้นขั้น ขั้นเราจะตัดทีนี้ โอ้ my god เอาลงไปก่อน พอละ น้ำร้อนดูว่ามันจะขาดไหม เส้นมันจะเหนียวไหมดู ตัดได้ขนาดที่เราต้องการ <laughs> แล้วก็ประมาณนั้นแหละค่ะแล้วแต่เราเนาะ แล้วก็ใช้นี่ กลิ้งใช่ไหม กลิ้งให้มันแล้วแต่เราจะชอบเล็กใหญ่ละ น่าจะเหนียวพอนะ น่าจะเหนียวพอหนาแบบนี้ ใช่ไหมคะเราก็ต้อง ทำอีกเหรอทำอีกชั้นหนึ่งแล้วมาตัดเป็นสองชั้น เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งเราจะได้ตัดคู่กันไป ได้หรอคะแต่ว่า จะตัดให้ดู สั้นยาว จะตัดยาวตัดสั้นดีคะ เส้นยาวก็ได้เนี่ย เอาที่สบายใจก็แล้วกันเนาะ เส้นสั้นก็ได้ยาวก็ได้เนาะ เอาเป็นว่าตัดเส้นประมาณนี้ก็แล้วกัน เข้ามาใกล้หน่อยได้ไหม ไงพอดี เวลาที่เราใส่เราก็ แยกหน่อยนะคะ แยก มันเส้นขนาดนี้ค่ะ เห็นปะ โอ้ my god ก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ จะหั่นไปเรื่อยๆได้อยู่ ทำจะต้มประมาณนี้เนาะ เพราะมันก็คงได้เยอะอยู่นะต้มสักถ้วยหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะคนละถ้วย ใช่ค่ะแล้วก็ อันเก่าก็จะทิ้งลวกเส้นให้เสร็จก่อน เอามาทิ้งในหม้อนี้ได้ ลวกซะหน่อยก็เยี่ยม อันนี้นะคะ มันมีแต่กระดูกหมูแล้วก็ใช่ไหมเอามาเทลงนี่แป้งมันสุกดีค่ะ มันก็เป็นข้าวเปียกเส้นนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะตัก ของตัวเองชอบหอมเยอะหน่อย ใช่ไหมแล้วก็นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ซอสให้เขานิดนึง เพราะว่าน้ำซุปมันดีอยู่แล้ว นะ ก็อันนี้ น้ำซุปมันนะมันไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็จะเป็นน้ำซุปธรรมดา ก็ราดลงไปแค่นี้แหละค่ะ ก็เป็น ก๋วยจั๊บ ที่แสนธรรมดา ไม่มีลูกชิ้น เรามีพิซซ่าด้วยเนี่ยค่ะ ส่วนไทยรัฐ กลับมาหาไทยรัฐดีกว่า แต่ก็ออกมาเนาะ นี่ของแม่โชค มันก็อย่างนี้แหละค่ะก็คนละอย่าง เรากินคนละต่างกันเนาะ ก็ประมาณนั้นเห็นไหม แต่มันก็มีเนื้อนะ ใช่ แล้วก็ โรยด้วยผัก น้ำน้อยไปปะ พริกไทยเยอะหน่อยชอบพริกไทย โอ้ ใส่ซอสเพิ่มอีกหน่อย ชอบใส่อะไรก็ใส่ลงไป เยอะๆซีอิ๊วดำนิดนึงของแฟนด้วย ประมาณนั้นนะจะใส่อะไร มันจะได้โอ้ยเยอะเกิน โอ้ my god ก็ใส่หอมเยอะหน่อย คนสวยชอบหอม เพิ่มน้ำอีกนิดนึงค่ะ เพิ่มน้ำอีกหน่อยนึงเอาตอนมาด้วย เพิ่มน้ำอีกโอ้โห บ๊ายบายแล้วนะคะเสร็จละ โอเค